สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมูพิมพกาแต่งได้3เดือนหอบลูกหนีผู้มีอิทธิพลเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกแชร์กันมากในช่วงวันแม่โดยเป็นการสัมภาษณ์พูดคุยกับซิงเกิลมัมที่ถือว่าเป็นแบบอย่างสำหรับคุณแม่สุดสตรองหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ที่ทำหน้าที่ดูแลลูกชายสุดหล่อยอย่างน้องนายนับพัเสียงสมบูร์จนได้ดีทั้งเรื่องงานและการเรียน จึงขอพาย้อนกลับไปดูคลิปของแม่หมูที่มาเปิดใจถึงเส้นทางชีวิตในวันที่รู้ตัวว่ามีลูกผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์โดยหมูพิมพ์พกาเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าหมูอยู่ร่วมกับใครหมูแค่แต่งงานมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิตจะเรียกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่เลยด้วยซ้ำแต่งงานได้แค่3เดือนแล้วเลิกกันหมูไม่ได้รักจะเรียกว่าพลาดก็ได้อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นฝ่ายลงรักเรามากกว่าแล้วตอนนั้นชื่อเสียงเรากำลังสุดโต่ง เหมือนเป็นคนหนึ่งที่เขาเปลื้มแล้วก็เหมือนกับเราพลาดไปพอพลาดปุ๊บแล้วมีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้ว่ามีน้องแล้วตอนนั้นกําลังถ่ายละครอยู่ด้วยบูแหลกเลย พอรู้ว่ามีน้องโลกสดใสเลยพระที่ผ่านมาสามปีเราทำงานทุกวันเอาเงินมากองเยอะๆก็ไม่รู้ทำไปเพื่อใครชีวิตวัวคนเดียวจริงๆแต่พอรู้ว่ามีลูกดีใจมากประกอบกับเขาคุกเข่าขอแต่งงานหมูก็เลยคิดว่าอยู่ๆไปก็คงรักเองวันแต่งงานความคิดหมูแค่อยากจัดงานแต่งงานเพื่อให้สังคมรับรู้ว่ามีลูกแต่งงานเพื่อให้สังคมยอมรับลูกตอนนั้นมีแค่สองทางเลือกคือหนีไปเกิดต่างประเทศซึ่งก็ทําได้แต่หลัง จากแต่งงานชีวิตคู่ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดซึ่งเราก็ลาวงการยกเลิกงานพิธีกรเพื่อหวังว่าเขาจะเลี้ยงดูเราแต่พอได้มาศึกษากัน3เดือนที่แต่งงานและมารู้จักนิสัยจริงๆก็เลยไปดีกว่าตอนที่เลิกตอนนั้นเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากชั้นสวยชั้นรวยทะเลาะกันขับรถไปพัทยาคนเดียวเช่าคอนโดอยู่จนเกิดน้องเลยตอนที่ตนมีน้องนั้นฝากหมอไว้ที่กรุงเทพซึ่งก็แฮปปี้ที่มีลูกนั่งคุยกับลูกตลอด แต่หลังจากที่เกิดเสร็จฝ่ายชายก็มาขอคืนดีแล้วมีนักข่าวมาทำข่าวก็เลยเหมือนไม่ขาดจริงแต่จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆนานาลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เขาเองมีทั้งเงินทั้งอำนาจฐานะทะหารแต่ตนสู้เพื่อให้ได้ลูกมา รู้แค่ว่าฉันทําให้เขาเกิดแล้วฉันต้องรับผิดชอบและอยากให้ลูกอยู่ในความดูแลของแม่ตนไม่อยากให้เขาขาดแม่เหมือนตนตั้งแต่เกิดมาน้องนายเห็นหน้าแม่กับพี่เลี้ยงตลอดเขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเป็นยังไงแต่หมูถามเขาตลอดเวลาว่าคนอื่นมีพ่อน้องนายอยากมีพ่อไหมเขาจะใส่หน้าเพราะสิ่งที่เขาได้รู้คือเขาได้รับความรักจากหมูเต็มร้อยเปอร์เซนต์ ท่านผู้ชมละครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ